เคสนี้เดินลอยตั้งแต่มิเตอร์เลยนะครับ นี่ครับ ยาวบนขอบกำแพงมาเลยครับ แล้วก็ติดตั้งกองก่อนเข้าแท้งนะครับ มานี่ปุ๊บ แท้งตัดออกออกก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวปรับพื้นเดี๋ยวค่อยต่อกับพื้น นี่มานี่ปุ๊บ เข้าปั๊มครับ แล้วก็แก้ท่อที่อยู่ข้างบ้านนะครับ รื้อทิ้งหมดเลย แล้วก็ต่อใหม่ครับ อันนี้ขึ้นชั้นสอง ออกจากปั๊มครับวิ่งมา เข้าบ้านแต่ละช่วงครับ แล้วก็มีแก้ท่อชักโครกใหม่ครับใส่เป็นเฟกอ่อนครับ สองตัว แล้วก็แก้ท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือน